ครับสวัสดีครับพบครูเป่าอีกแล้วนะครับเพลงในช่วงเพลงนะครับสอนเล่นเพลงก็ part ที่2นะครับของเพลงตัดใจนะครับของ VENUS ก็เพลงนี้นะครับเมื่อกี้ใน part ที่1เนี่ยเราฝึกอยู่ในความเร็วที่75นะครับแต่ในความเร็วจริงๆของเพลงเนี่ยอยู่ที่85นะครับก็ตอนฝึกก็อาจจะเพิ่มความเร็วขึ้นมาหน่อยก็ได้นะครับ part นี้จะเล่นไปกับเพลงนะครับแล้วก็ผมใช้ capo หนีบใน fret ที่3นะครับแล้วก็จะเล่น overall ทั้งเพลงนะครับทีนี้ในเพลงนี้เวลาเราเล่นกีตาร์ตัวเดียวนะครับเราอาจจะตัดท่อนที่เล่นโซโล่หรือเล่น instrument อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เล่น main หลักๆเนี่ยเป็นแค่ verse แล้วก็ pre-chorus แล้วก็ท่อนคอรัสก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมเปิดเพลงไปผมก็เล่นทั้งหมดเลยนะครับก็ลองดูคอร์ดไปนะครับ pattern ในการดีดคอร์ดก็ไม่ยากเนาะโอเคเพลงนี้ก็มี request เข้ามานะครับจัดให้ครับ มา intro นะครับ มี F minor
เพราะเธอคือแก้วตาของฉัน รักเธอจนหมดหัวใจ
จะเร็วนิดนึงนะครับ85นะครับ
เพราะเธอยังต้องไป ตั้งไกล อย่าห่วงคนอย่างฉันเลย
อย่าเลย
อย่าอยู่กับรัก ที่เป็นเพียงนิยาย
F minor
ก็จากกัน อยากให้เรายังรักกันทั้งรักทั้งผูกพันกันด้วยหัวใจจะไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอต้องทนเพราะฉัน รู้ว่ายังรักกัน ฉันก็ยังรักเธอแต่ถึงอย่างไรรักฉันก็มีแค่หัวใจ เท่านั้นเอง
verse 2นะครับ
สักวันวันที่เธอจะฟัง สักวันเธอจะเข้าใจ รักกันมีเรื่องราวอีกมากมาย ใจมันที่สายเกิน
D คอรัสนะ อย่าเลย A7 นะครับ
ที่เป็นเพียงนิยาย
F minor ไม่ทาบก็ได้นะ
อยากให้เรา
แต่จะจับลำบากนิดนึง
กัน
รักทั้งผูกพันกันด้วยหัวใจจะไม่ยอมให้เธอลำบาก
ไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอต้อง
คนเพราะฉัน รู้ว่ายังรักกัน
ฉันก็ยังรักเธอแต่ถึงอย่างไรรักฉันก็มีแต่หัวใจ
ฮุก2นะครับ จะเปลี่ยนเนื้อนะครับคอร์ดเหมือนกัน ใครก็มองให้เธอเสียหาย มันไม่มีเจ้าชายเหมือนในนิยายแต่ที่มี โซโล่นะครับ ไม่ยอมไปฮุกนะครับ ไม่ยอมให้เธอลำบากไม่ยอมให้เธอต้องทนเพราะฉัน รู้ยังรักกัน ฉันก็ยังรักเธอ ถึงอย่างไรรักฉันก็มี
แต่หัวใจ
ยอมให้เธอลำบาก
ให้เธอต้องทนลำบาก
ให้ใครเขามองให้เธอเสียหาย มันไม่มีเจ้าชายเหมือนในนิยาย อันนี้ outro นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับ request นะครับที่ขอเข้ามานะครับเพลงนี้ก็ได้กลับไปฟังเนาะสมัยนั้นผมก็นึกถึงมหาลัยขึ้นมาทันทีเลยนะครับก็อยู่ในเพลงที่ฮิตมากนะครับตอนนั้นแล้วก็ เป็นเพลงที่ชอบเพลงหนึ่งนะครับก็ลองไปฝึกดูนะครับว่าได้ไม่ได้ยังไงนะครับก็ขอบคุณที่ request เข้ามานะครับยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ฝากติดตามนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ